สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาก่อนเที่ยงนะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาหาปู่จอมปลวกนะครับ สองงวดติดแล้วครับผม ตั้งแต่งวด 827 นะครับ ปู่ก็ให้ 82 นะครับ เข้า 3 โต แล้วก็ 2 โตตรงๆ 82 งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ก็ย้ำให้ก่อนเที่ยงนะครับ 78 นะครับ ก็มา 78 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม เอา กับพาเอฟซีมาคือเก่า พามาให้ปู่ย้ำให้ก่อนเที่ยงนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดทันก็ทัน บ่ทันก็บ่เป็นหยังนะครับผม ฝนตกครับตั้งแต่เช้านะครับ แต่ยังซ่าๆ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังทันได้หยุดนะครับผม ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ บอกปู่ว่าจะเข้ามาหาก่อนเที่ยง มื้อวานค่ำพี่น้องมาบ่ทัน <laughs> เอา เข้าไปหาปู่นำกัน เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชม สองงวดติดแล้วนะครับ ปู่ให้เข้าสองงวดติดแล้ว บนตรงๆ ทั้งสองงวดสองตัวนะครับ งวดที่ออก 782 นะครับ ปู่ให้ 827 นะครับ สองตัวปู่ให้ 82 ตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมาปู่เน้นล่างอยู่ครับ 78 นะครับ แต่ว่าปู่เน้น 78 ก็ให้ติดไว้บนล่างนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็มา 78 ตรงๆ นะครับผม บรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ไคแน่ มาหาปู่ละซ่าแน่นะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ โอ้ เอาท่านผู้ชม ปู่ว่าได้ยาใหม่มา ครับผม เอาสาธุครับปู่ สาธุ เอา
ค่ะ สาธุค่ะ
ครับ
เออ อยากยานี่บ่
ยาหยังปู่
เนี่ย เป็นยาดีเด้อ
ครับ ปู่ว่ายาดี โอ้
นี่
สมุนไพร
อยู่ไสก็มี อยู่บ้านเฮาก็มี อยู่ข้างทางก็มี ข้างบ้านก็มี
โอ้ เคยเห็นอยู่ปู่
นี่ มันเป็นยาแก้ไข้
หมากใต้ใบบ่ครับปู่
แม่น
เอาหมากใต้ใบ ยาแก้ไข้
ยาแก้ไข้ แก้ตัวมาลาเรีย ไข้มาลาเรียก็ได้
เอามาตากแห้งบ่ปู่
ตากต้มสดก็ได้
อ้าวครับผม
แต่ว่าอันคันทั้งที่คันอยากให้ดีนั่นน่ะ คันเฮาเป็นทั้งที่มันบ่
ครับ
คันเฮาต้มใบมันสิเหี่ยนะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ เอา
เอาจิบคอแห้ง แก้คอแห้งก่อน ใจเย็นๆ ให้
ต้องเป่าก่อนนะปู่ ฮ้อน
ๆ ฮ้อนๆ ก็คือเขาว่าเด้อล่ะ ไปซื้อกาแฟ
ขมดีปู่
มันยิ่งเย็นกับฮ้อนบ่
ขมจัง
กาแฟมันเย็นกับฮ้อน
ครับ
ให้เย็นบัด เย็นมัน 20 บาทเนาะ ฮ้อนบัด 10 บาทเนาะ
ครับผม
ให้ลูกไปซื้อมา ลูกมาเป่าเนาะ มึงจะเป่า เป่านี่เสีย 20 บาทเท่านั้น กินฮ้อนนี่ 10 บาทเท่านั้น กินฮ้อนเสีย 10 บาท แต่กินเย็นเสีย 20 บาท
เย็นเสีย 20 บาท
เย็นมัน 20 บาทเด้ ฮ้อน 10 บาทนะเลย
นะครับ
เอาไว้แล้วมักม่วนนั่นนี่ก็ได้
นี่ครับ งวดที่แล้วไม่ปู่ย้ำก่อนเที่ยงนะครับ ปู่ก็เน้นให้คักนี่พี่น้อง ขีดให้เลย 78 ก่อนเที่ยงนะครับ แต่ว่าปู่ว่าติดบนล่างไปเด้องวดที่แล้ว ครับผม 78 ตรงๆ ครับ งวดนี้ก็มาให้ นี่ครับ ปูเป็นยาขมดีที่ปูนี่
ว่า ยาเสียกวงครับในแท้กัน
ยาเสียโค้ง
ครับ แต่พวกนี้มันเนี่ย
กับต้นหมากไต้ใบนี่บ่ปู
หมากใต้ใบนี่นะ
มันแก้อย่างแน่สรรพคุณครับผม
หมากใต้ใบนี่เป็นยาแก้ไข้แก้ไข้หวัดนี่นะ
ค่ะอืม
กับบรรยากาศพอดีเลยพี่น้องบรรยากาศฝนตกนี่แก้วัด
แต่ว่าก็เห็นหลายอยู่นำทางอยู่ค่ะปู่
นั่นละ
เอา
คันเอาตากแห้งก็ได้บ่ตากแห้งก็ได้
ครับ
ค่ะ
คันเอาเสื้อบางทีแบบมันสิออกเขาก็ต้องหาผ้าขาวห่อก็ได้
ครับ
ผ้าขาวห่อแล้วเอาตอกมัดแล้วร่มใบมันสิบ่เหี่ยออกกันนะ
ครับปู เอามาให้ปู
สมุนไพรใกล้ตัวเนาะค่ะปู่
ย้ำให้อันนี้ชุดที่ปูให้ต่องวดธรรมชม จะปูจะมีเปลี่ยนแปลงบอจะมีเน้นบอนี่ครับผม
เน้นให้อยู่คือเก่านั่นล่ะ
ตัวที่ปูเน้นที่แรกมี4 7 2 7 2 7ก็ได้ไปแล้วบ้าวเท่าครับ9 7ก็ได้ไปแล้ว นะครับตัวร่องของปูมี8 9กับ2 9เนาะครับ2 9ปูกระตัดมาจาก9 2 7นี่แหละครับ
ตัดมาอย่างนี้นะ
3 ตัว0 4 7 8 7 4 9 2 7ปูเน้นให้0 4 7 กับ9
อันนี้ตัดออกก็ได้
2 7 นะครับปูจะตัด
ตัดออกให้
ครับ
นะมันหลายตัดออกให้ก็ได้
ครับผม
แต่เพิ่มให้เซึ่งคือเก่า
ครับ
ตัดออกล้วนนี่นะ
ตัด8 9มาปูตัดให้
ตัดไปเก่าออก มันนี่เพิ่มให้ตัวนี้
ครับผม
ที่เพิ่มให้ตัวนี้ นี่เพิ่มให้ตัวนี้
782มาปู
เพิ่มให้ตัวนี้ได้
ครับปู
ตัดนี้ออกเพิ่มให้ตัวนี้
ไอ้ปูเน้นให้ที่ปูจะให้นี่คืองวดที่แล้วเนี่ย
บานนี้อันนี้ก็ตัดสองตัวเลยเด้อ
ครับ
ตัด
82ตัดเอานะปูเนาะ
ตัดน้ำ82มันจะไงเนาะ
82เขียนใส่นี่ก็ได้ปูคันปูจะเขียนครับผม
มันจะได้เห็นนะ
จะได้เห็นครับผม ตัด 82ครับผม
82ตัด82นำ ทำนี่ละ
ตัว
ฝันดีบ่ค่ะปู่
ฝันดีอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
ฝันมาอันมันจะฝันอยู่สองเทื่อเนาะ เทื่อแรกฝันว่าได้สร้อย
ครับ
ได้สร้อยทองนี่3-4 เส้น
ครับ
มันก็มาฝันอีกถ้าขับไปหนองไทยมีทองไม่จะเป็นตะพ้อยนะ
ครับผม
คิดไปจะเข้าอีกอยู่
เอาเน้นในปูตัวเน้น
ตัวเก่านี่แหล้ว
ขีดเน้นให้เพิ่นนี่ให้เพิ่นเห็นอีกแน่ตัวที่ปูเน้นให้ท่านผู้ชม
นั่นกับตัวเก่านี่นะนี่นะตัวนึงนะ
สีแดงทั้งหลังก็ได้ปูใส่ทั้งหลังเน้นทั้งหลัง
นี่แหละตัวเก่านี่แหละเล่นกันได้นี่นะ
เน้นขีดถูกอีกแล้วปู
ตัวเก่านี่นะ
47ขีดถูกเข้าไปอีกนะปู
กับอัน กับ82 นี่ละ
47 เอา
นี่ละทำนี่ละ
47 82 27 เน้นให้3 คู่
เน้นสามหาง เน้นสามหางแต่อันนี้ร่องคือเก่า
นะครับ ล่อง97กับ49ได้พี่น้องได้กับ29
อันนี้ก็ได้แต่ผู้มักคนมั่วผู้เอาก็ได้
ครับผม
ที่เก้านี่นะ คันว่าบ่เอาก็ได้
ครับ วิ่ง 8 กับ 4เอาพี่น้อง 4 9ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังปูว่า
แต่ว่าคันว่าคนผมมักนี่เนาะผมก็มักตัวนี้ล่ะแห้ง
ครับปู
มักตัวนี้ล่ะ47กับ72นี่นะ
47 กับ 27 7กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็มาตรงๆ2งวดแล้ว
27กับ82นี่ล่ะตรงนี้ล่ะ แต่ว่ากลับตัวไปนำมันล่ะ
78 กับ 82 งวด 82 นี่ก็มา 82 ตรงๆงวด 78 กับ 78 ตรงๆแต่ว่างวดที่แล้วปูวาดล่างแต่ว่ากับกันบนน้ำเด้อชุดนี้คือวันมีแค่4คู่ 6 8 7 8 5 6 6 1 4คู่เป็นบนล่างแต่ว่างวดเนี่ย งวด
อันนี้บ่เอาก็ได้ตัดอีกก็ได้
ตัวไหนปู
เนี่ย
49
ตัดเอาก็ได้
<laughs> ปูตัดออกให้49กับ89ท่านผู้ชม
มันสิเหลือบ่น้อยเด้มันสิเหลือบ่หลายดอกแค่บาทนี่นะ
เหลือแค่ 47 27 97 29 82
จำนั้นล่ะ
แค่นั้นครับ3ตัวนี้ก็เน้นนะครับตัวนี้เน้น782นะครับท่านผู้ชม 782
มันอยู่นำกันล่ะแต่ว่ามันอย่ามานำกันนั่นได้กันไว้นั่นนะแต่ว่าก็อยู่นำกันล่ะ
ครับ ครับปู
ก็อันนี้มันมาแต่เก่าได้นี่ก็ได้ตัวเก่าได้นี่ก็ได้
ครับผม
ตัวบางหัน มันได้มาจังซี่นะ
ครับก็เลยเน้นไป4774เนาะปูเนาะ 4774 2772 82นะครับเน้นก็จะมี3คู่เท่านั้นท่านผู้ชม
นี่ตัวนี้ก็คือมันคือกันนี่ตัวนี้นะ
ครับ
ปลาบ่ได้ เลข3ตัวนี่นะ
929 27 782ตัวเน้นนะท่านผู้ชม
มันเลข2ตัวปลาบ่ได้
927 782นะครับ FC เพิ่นก็ถามมาอยู่อย่าลืมไปหาปูก่อนเที่ยงนะพี่น้อง ผู้ใดท่านกับท่านได้พี่น้องบ่ท่านก็บ่เป็นหยัง บาง
ฝันดีอยู่
ฝันดีปูว่าฝันดี
คิดว่าจังได๋ก็เข้า
ครับเนาะปูเนาะเขาสาธุนี่มาตัวนี้นะ7227 หรือ
ผมก็มั่นใจ3หางเลยเนี่ยนะ
82 3ตัวแตกอีกเนาะปู
แม่นคิดว่า3ตัวแตกอีกนะคันมันคือเก่ามันนั่นนะ
สาม ปูบอกว่า3ตัวแตกอีกครึ่งงวด827เนาะปูเนาะ ปูพันให้พันสองตัวพันตัดให้82อยู่แต่ว่า3ตัวเอา8มาอยู่หลักร้อยคันเอา7มาอยู่หลักร้อยก็เป็น782 3 ตัวตรงๆเลยงวดนั้นครับท่านผู้ชม
ตรงๆเลยเนาะ นี่มันติดตัว
เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ
นี่นะเน้น3หางเลย4 7 2 7 8 2นี่ล่ะ
ครับ 47 27 82นะครับปูเน้นคัก
เน้นอยู่3หางที่นี่ล่ะ
นะครับผมตัวร่องก็จะมี
97กับ 29 ทำนั่นล่ะ
97 29 นะครับ97กับ 29ชุด3ตัวชุดเน้น782 927เด้อครับเด้อนะครับ047 นะครับ
ทำนี่ล่ะ
ตัวร่องกับ874เท่านั้นเลข3ตัวนะจัดไปโลด
แต่อันนี้ มันกลับกันเนาะอันนี้มัน0 4 7 แต่มัน8
ครับ
8 7 4อันกระทบมันเก้าเนี่ยตัวเดียวกันทั้ง3ตัวเลย
ครับปู ครับผม เอานะครับ
ได้มันได้ตัวเก่าสูตรมันได้ตัวเก่า
ได้ตัวเก่าบ่ปู ท่านผู้ชมนะครับผมปูกันเน้นให้แล้วเน้นให้คักครึ่งงวดที่แล้วแหละพี่น้อง
ขันมาตามสูตรมันก็3ตัวเรียกเรื่องนี่นะนี่3 หางนี่ล่ะ
มัน ครับผม ขันมาตามสูตร
แม่นอันนี้
3 ตัว
กันไว้
ครับ782ขันมาตามสูตรคือ3หางนี่
แม่น
047 874 927 ถ้ามาตามสูตร
ภายใน 3 หางนี่แหละแม่นภายใน3หางนี่
ถ้ามาตามสูตรภายใน3หาง เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอ
แต่ว่ามันก็เงินอยู่แน่นอน มันก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันในตัวเดียวกันสามตัว ตัวบางหันนี่นะ
ถ้าวิ่งวิ่ง 7 วิ่ง 7 ได้ท่านผู้ชม บ่แม่น 8 พี่น้อง
วิ่ง 7
เอาบ่าวเฒ่าคือเห็นเป็น 8 ที่แรก วิ่ง 7 ท่านผู้ชม <laughs> วิ่ง 7 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 7 กับ 4 บ่แม่นวิ่ง 8 วิ่ง 7 กับ 4 นะครับ นี่ครับ เลขวิ่ง วิ่ง 7 กับ 4 เด่นที่ 7 นะครับ เอาบ่าวเฒ่าเบิ่งที่แรกจังไหน ที่เห็นเป็นเลข 8 <laughs> เห็นตัวนี้มันงอมานี่แม่ปูนึกว่าเลข 8 <laughs> เป็นเลข 7 วิ่ง 7 กับ 4
นี่ตัวนึงก็ได้ แต่ว่ามันจะมีตัวเน้นให้คือเก่าหั่นล่ะ
สองติปู โอ้ ถ้าเต็มสูตรมี 7 4 2
นี่เตรียมสูตรมัน แต่ว่าตารางเน้น เน้น 7 กับ 2
เน้น 7 กับ 2 ถ้าเต็มสูตรปูว่า
4 4 4 น่ะเป็นรอง
4 เป็นรอง ถ้าเต็มสูตร เอา ถ้าเต็มสูตรพี่น้องเลขวิ่งนะครับ เด่น 7 กับเด่น 2 4 เอาเป็นตัวรอง แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู
สุขๆ มันๆ ร่ำรวยๆ เฮงๆ
สาธุครับปูเอาพี่น้อง
สาธุครับปู
สุขอย่างบอกเคยมาที่ว่าคิดว่าเขาอยู่
บ่ายนี่แหละ ปูว่าสามตัวแตก
แต่ว่าถ้าเขานี่บ่หลุดแน่นอน แต่เขาบ่หลุด
ครับผม เอา สวัสดีครับ
ค่ะ